สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามหนึ่งในคอมเมนต์ที่ถามว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราสามารถใช้กับบอนสีได้ไหมนะน้ำส้มควันไม้ใช้กับบอนสีได้ไหมคำตอบคือใช้ได้นะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่ได้จากพืชมันเกิดจากการเผาถ่านเผาฟืนเนี่ยแล้วก็เป็นแก๊สควบแน่นกลายเป็นของเหลวออกมาในน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีความเป็นกรดนะครับเรียกว่ากรดไพโรลิกเนียสนะฮะก็จะมีความเป็นกรดแล้วก็มีสารอินทรีย์ประกอบมากกว่า200ชนิดซึ่งเป็นประโยชน์กับพืชการใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็มีประโยชน์เพราะว่าในทางการปศุสัตว์เนี่ยเขาเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยผสมน้ำแล้วก็ราดเพื่อให้ดับกลิ่นหรือให้สัตว์กินเพื่อขับถ่ายอะไรเงี้ยก็มีประโยชน์เยอะในแง่ทางการเกษตรรวมถึงมาพูดถึงไม้ประดับบ้านเราก็คือบอนสีไม้ด่างแคคตัสต่างๆก็สามารถใช้น้ำส้มควันไม้ได้หมดเลยนะฮะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยปกติที่สวนผมจะใช้ของยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้ AP น้ำส้มควันไม้นะฮะที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นใช้ประจำเลยสั่งมาจากใน Facebook นะฮะเป็นของแท้แน่นอน 100% นะครับ AP Charcoal ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะ ใช้มา ยิ่งช่วงที่หน้าหนาวที่ผ่านมาที่เพี้ยเยอะๆเนี่ยตามไม้ดอกนะพวกไม้พวกเกล็ดถวาดอกมันปลาอะไรเงี้ยหรือดอกกุหลาบที่หลายๆท่านถามว่าทำไมดอกกุหลาบสวยจังก็ฉีดพ่นด้วยน้ำส้มควันไม้ เวลาจะใช้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นกรด ด้วยความที่มันเป็นกรดเราจะต้องเอาไปเจือจางก่อนเพื่อลดความเป็นกรดให้มันลงมาแล้วก็ไปพ่นตามที่ต่างๆนะครับส่วนอัตราการใช้เนี่ยก็1ต่อ20 1ต่อ50แล้วก็1ต่อ200 1ต่อ200คือน้ำส้มควันไม้1ส่วนแล้วก็น้ำอีก200ส่วนเราจะจำแค่นี้เอง1ต่อ20 1ต่อ50 1ต่อ200ถ้าเกิดจะให้ต้นไม้เราเติบโตดีเราก็ใช้1ต่อ200คือน้ำส้มควันไม้1ส่วนแล้วก็น้ำ200ส่วนกะกะเอาก็ได้นะแต่ถ้าเราอยากไล่มดไล่แมลงไล่เพี้ยไล่หอยทากที่หลายๆคนถามมาเวลาหอยทากมาไต่ตามสวนบอนสีเราก็ผสม1ต่อ50 1ต่อ50นะฮะก็คือน้ำส้มควันไม้1ส่วนแล้วก็ น้ำ50ส่วนหรือน้ำส้มควันไม้1ช้อนโต๊ะน้ำ50ช้อนโต๊ะก็ผสมกันแล้วก็มาฉีดพ่นตาม โคนที่เป็นกระถางเรานะฮะก็จะไล่พวกหอยทากที่มันมากัดกินใบไม้เรานะหรือแม้แต่ไล่พวกมดที่มันชอบมาไต่อย่างเงี้ยก็น้ำส้มควันไม้ถ้าเราผสมน้ำส้มควันไม้1ต่อ20ก็คือจะเป็นไล่พวกโรคราโรคเน่าแมลงในดินอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเข้มข้นหน่อยแต่ว่าก่อนจะใช้ทุกครั้งเนี่ยขอให้เอาน้ำส้มควันไม้ที่เราซื้อมานะฮะมาเจือจางด้วยน้ำสะอาดก่อนมาเจือจางด้วยน้ำก่อนที่จะใช้แค่นั้นเองนะฮะ เราก็จะเตรียมน้ำสะอาดนะฮะอันนี้จะเป็นน้ำสะอาดแล้วก็ถ้าเกิดเรามีฟ็อกซี่ที่เอาไว้ฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้ตัวนี้นะใช้ตัวนี้ถ้าไม่มีแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ใช้ขันตักราดก็ได้นะฮะอันนี้ผม2ลิตรผมจะใช้1ฝาหรือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะจะใช้1ฝา อันนี้เรากะเอานี่คือน้ำส้มควันไม้นะฮะ 1 ฝาแล้วก็ผสมไปกับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะใช้2ฝาครับ มันไม่เปลืองนะฮะต้องบอกว่ามันไม่เปลืองเลยเพราะว่า ใช้ครั้งหนึ่งก็นี่คือ1สัปดาห์ผมใช้ประมาณ1สัปดาห์ต่อครั้ง แล้วเราก็ นี้ให้เข้ากันนะฮะ มันก็จะออกสี คล้ายๆกับสีชาหน่อยส่วนไอ้เจ้าฟ็อกซี่เนี่ยเราก็ปิดฝา แล้วก็สเปรย์พ่นนะฮะ เราก็นำน้ำส้มควันไม้ที่เราผสมน้ำแล้วนะอันนี้ใช้น้ำส้มควันไม้แค่1ช้อนโต๊ะนะฮะน้ำ2ลิตรครับผมแล้วก็พ่นลงไปที่ดินเลยครับ พ่นโดนใบก็ได้นะฮะเพราะว่านี่มันเราเจือจางแล้ว พ่นไปเรื่อยๆครับผมอันนี้จะช่วยให้ต้นบอนสีเราโตไวแล้วก็ป้องกันศัตรูพืชต่างๆครับ สำหรับคนที่ไม่มีฟ็อกซี่นะฮะก็ใช้แบบนี้เลยผสมน้ำเป็นถังแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้ขันเนี่ยตัก แล้วก็ราดลงไปเลยครับ ราดลงไปตามไม้ใบเราต่างๆนี่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้เราจะตายนะเพราะว่ามันเป็นสารจากธรรมชาติครับผม เพราะเราเจือจางไว้เรียบร้อยแล้วก็ราดลงไปไล่หอยทากแล้วก็ทำให้ต้นไม้เราโตไว แต่ถ้ามีฟ็อกซี่ก็ดีมันก็จะดูไฮโซหน่อยครับ ถ้าเป็นบอนสีหรือว่าไม้ใบที่ผมเลี้ยงนอกตู้เนี่ยผมก็จะพยายามราดด้วยน้ำส้มควันไม้ให้บ่อยที่สุดนะครับอาจจะสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งเพื่อไม่ให้มดไม่ให้หอยทากไม่ให้ศัตรูพืชต่างๆมากัดกินโดยเฉพาะหอยทากเนี่ยมันชอบมากัดกินใบอ่อนๆของต้นบอนสีเราแล้วเราเลี้ยงนอกตู้ด้วยแล้วบางทีมดมันก็มาทำรังมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เยอะเหมือนกันเราก็ต้องใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ย บ่อยหน่อยนะฮะ ก็ น้ำถังหนึ่งครับผมใช้น้ำถังหนึ่งน่าจะประมาณสัก2ลิตรนะฮะ2ลิตรแล้วผมก็จะใช้อันนี้ สองฝาหรือว่า2ช้อนโต๊ะนะฮะ2ฝาหรือ2ช้อนโต๊ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ200นะฮะเพราะว่าเราจะ เน้นพืชเติบโตเราก็ไล่แมลงแต่ถ้าอยากจะให้เข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผสม มันจะได้กลิ่นควันไม้บางคนชอบบางคนฉุน แต่ผมก็เฉยๆครับแต่ผมรู้สึกว่า ก็มันจะมีกลิ่นหน่อย <laughs> มันจะมีกลิ่นหน่อยคล้ายๆกลิ่นควันไฟ แล้วก็ราดลงไปในต้นไม้เราที่เราปลูกไว้ครับ เหมือนรดน้ำปกติอะแต่ว่ารดน้ำด้วยน้ำส้มควันไม้เฉยๆเหมือนเรารดน้ำปกติเลย ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีหอยทากเลยครับ รับประกันเลย ส่วนผมนี่ไม่มีหอยทากมันก็จะไต่อยู่ข้างนอกพอมาปั๊บมันก็เจอกลิ่นฉุนๆแล้วก็เจอความเป็นกรดอ่อนๆแล้วก็เจอสารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไต่หนีไปละ สาเหตุที่เกษตรกรหรือว่าผู้คนเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรชีวภาพเนี่ยเพราะว่าการเห็นผลเนี่ยมันไม่ตอบสนองโดยทันทีทันใดมันไม่แบบเป็นเลยอย่างเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเหมือนเราฉีดพ่นด้วยน้ำส้มควันไม้เนี่ยหอยทากยังอยู่มดยังอยู่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยังอยู่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยการทำเกษตรพวกนี้ให้ยั่งยืนนะฮะเราต้องทำซ้ำแล้วก็ต้องต่อเนื่องด้วยถ้าเราฉีดวันนี้มดไม่อยู่ปั๊บเดี๋ยวอีก2วันมาฉีดใหม่อีก2วันมาฉีดใหม่ทุกๆ2วันเดี๋ยวมดหรือแมลงหรืออะไรที่มากวน ต้นไม้เราเนี่ยก็จะหนีไปเองนะฮะรวมทั้งหอยทากก็จะหนีไปเองลองดูนะฮะลองดูเป็นการเนี่ยเขาเรียกว่าทำซ้ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมออาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับอาทิตย์ละครั้งทุกวันหยุดวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมาทำอาทิตย์ก็จะมาทำอย่างเงี้ยนะเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในโรงเรือนเราหรือว่าในฟาร์มเราเนี่ยให้เป็นอินทรีย์ให้มากที่สุดให้เป็นออร์แกนิกให้มากที่สุดในระยะยาวเนี่ยเราจะได้แข็งแรงด้วยคนทำเกษตรกรเองรวมถึงผู้ที่ซื้อไปด้วยก็จะไม่มีสารพิษอะไรตกค้างก็จะได้รับแต่สารอินทรีย์จากธรรมชาติล้วนๆก็เป็นประโยชน์นะฮะนอกจากเราจะมีสุขภาพจิตดีทำสวนบอนสีสวยๆแล้วเนี่ยเรายังหันมาพึ่งพาสารจากธรรมชาติอีกด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ